สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินนะครับ มาวันนี้บ้านสวนออมสินจะพามา ดูทุเรียน เอาเป็น ข้อแตกต่างนะครับ ในเรื่องของแสงนะครับ อันนี้ต้นที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ยคือเป็น ทุเรียนที่ รับแสง 100% นะครับ โคกนี้มี2ต้นนะครับต้นโคกนี้จะมี2ต้น ต้นขวานะครับ ต้นขวามือเนี่ยจะเป็น หมอนทองนะครับ ต้นซ้ายมือจะเป็นทุเรียนเม็ดที่ผมเอาเม็ดมาเพาะ พร้อมกันนะครับ พร้อมกันเลย2ต้นนี้ นะครับ ก็ความสูงก็หมอนทองสูงกว่าเล็กน้อยเพราะว่าหมอนทองเนี่ยเป็นต้นที่ผมเอาซื้อต้นมาประมาณ50เซนเอามาปลูกนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนเม็ด งอกจากเม็ดเลยนะครับ ฝังไว้แล้วก็งอกจากเม็ด ก็สูงไล่เลี่ยกัน ถือว่าไล่เลี่ยกันนะครับ ประมาณเมตร50แล้วล่ะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูเกี่ยวกับลักษณะของใบที่โดนเป็นลักษณะของใบนะครับ มองเป็นทุเรียนเม็ดก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูทุเรียนเม็ดที่อยู่ในร่ม นะครับ เนี่ยใบเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือโดนแสง 100% นะครับ เนี่ยใบเขาเป็นอย่างเงี้ย คือจะเหลืองนะครับ อันนี้คือด้านตะวันตกเฉียงใต้เลยนะครับ เหลือง เหลืองแบบ โอ้โห เหลืองทองเลย หมอนทองชัดๆ แท้ๆเลยนะฮะ พอมาฝั่งทิศเหนือก็จะเริ่มเขียวๆหน่อยเนี่ย อันนี้คือเนี่ยคือช่วงโซนใบที่โดนแสงน้อยนะครับ เนี่ย ในร่ม ใบในร่มจะสวยเห็นไหมฮะ ใบร่มสวยกว่า นะครับ เขาจะสวยกว่า อย่างใบชุดเนี้ยคืออยู่ในร่มเลย ไม่ค่อยโดนแดดเห็นไหมเนี่ย ใบเขาจะสวยกว่า เล็กน้อยนะครับ ใบเขาจะเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ตอนแรกก็ยังไม่เหลืองขนาดนี้นะฮะ พอเข้าฤดูแล้งปุ๊บ โอ้โห คือเหลืองแบบ ให้ดูไกลๆ เหลืองแบบน่ากลัวเลยครับ เนี่ย ให้น้ำปกตินะครับ ให้น้ำปกติ วันเว้นวัน 30 นาทีนะครับ โคกนี่คือ ปั้นมาด้วยดินเหนียวนะครับ แล้วก็มีการปรุงดินบ้างอะไรบ้างนะครับ ใส่ผสมลูกรังบ้าง ผสมทราย ผสมแกบนะครับ แล้วก็มี ปุ๋ยคอกหมัก อะไรแบบนี้ด้วย นะครับ ปุ๋ยพืชหมัก เป็นปุ๋ยใบไม้นะครับ หมักก็มีบ้างนะครับ ปล่อยหญ้าคลุมดินแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะเหลืองแบบนี้ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเราปล่อยหญ้าคลุมนะ เดี๋ยวผมจะพูดผิดประเด็นนะครับ จะให้ดูว่าในมันมีผลกับแดดมากขนาดไหนนะครับ ไอ้สีของใบเนี่ย เดี๋ยวบางคนจะตกใจนะครับ บอกโหมันเหลืองขาดธาตุอาหารหรือเปล่า นะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เกี่ยวกับการขาดธาตุอาหารหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ มันอาจจะขาดก็ได้นะครับ ขาดเพราะอะไร อันนี้ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ใบเขาจะเหลือง คล้ายๆกับอารมณ์แบบ ขาดไนโตรเจน หรือไม่ก็อาจจะเป็นขาดแมกนีเซียมหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ แต่ใบก็จะแข็งๆกรอบๆก้านๆหน่อยนะ ลักษณะใบให้ดูใกล้ๆ เนี่ยครับ สีของใบ เห็นไหมฮะ กรอบๆนะครับ มันไม่ชุ่มน้ำนะครับ เราก็ไม่กล้าอัดน้ำ เพราะว่าน้ำก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ โคกยังมีความชื้นอยู่ นะครับ นี่มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาพิจารณากันอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับดูอีกต้นหนึ่ง ครับอันนี้คืออยู่ในร่ม นะครับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทางนี้ มันจะย้อนแสง แถวเดียวกันนะครับแถวเดียวกันหัวน้ำหัวเดียวกัน หัวน้ำสายเดียวกันนะครับอ่ะเรามาดูใบ อันนี้คือร่มเลยนะครับตั้งแต่เช้าจะประมาณ นู่นเนี่ยโดนแดดเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปจะเริ่มโดนแสงลำไรแบบนี้ นะครับแล้วดูใบ เป็นไงฮะ โอ้โหแล้วแทงยอดคือแบบดูกิ่งดิ อย่างเงี้ย เนี่ยแสงลำไรนะครับแสงลำไรใบสวยๆนะครับ ต้นนี้ยังไม่เท่าไหร่นะอันนี้คือทุเรียนเม็ดนะครับเม็ดเพาะเม็ด แล้วยอดดูดิดูยอดเดิน เป็นไงฮะ ใบนี้ม้วนเลยใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้นเลยนะครับเนี่ย เห็นเปล่าไม่รู้เนี่ย มันเงาใช่นะใบใหม่ นะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรก็ตอบสนองดีนะครับการปั้นโคก เหมือนกันทุกประการ นะครับอ่ะดูต้นซ่อมก็ได้นี่ อันนี้คือหมอนทองซ่อมนะครับดูใบ เนี่ยครับเนี่ยใบใหม่ที่ได้ปลูกมาได้ประมาณ1เดือนนะครับได้ใบใหม่มาเป็นไงสวย นี่เงาแวบเลย นะครับต่างกับหมอนทองต้น ใหญ่เมื่อกี้ไหม คนละเรื่องเลยนะครับ เนี่ยเขาอยู่ในร่มดูนะครับร่มต้นสักไอ้ผมให้ดูต้นสักนี่ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีโอกาสที่จะโดนแสง ในทั้งวันเลยนะครับแต่เช้าเลยนะไม่โดนแสงเลย นะครับมาโดนอีกทีก็นู่นเนี่ย บ่าย สามไปแล้วนะครับต้นเมื่อกี้ ดูต้นนี้บ้าง ต้นนี้ไม่โดนแสงเลยเนี่ยจะโดนแสงลำไรแบบนี้เอง เนี่ยลอดต้นไม้มา นี่ จะโดนแสงลำไรแบบเนี้ย นะครับ อ่ะอันนี้คือฝั่งดูนะเขาโดนแสงเล็กน้อยนะครับเอานี้คือตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่โดนแสงเลยนะครับในช่วงฤดูแล้งแบบเนี้ยที่ พระอาทิตย์เขา อ้อมไปทางใต้นะครับเขาก็จะไม่โดนแสงเลยเพราะว่าโดนร่มสักเนี่ยโดนร่มสักบังนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับแสงเลยนะครับ แล้วดูใบ เนี่ย เต็มฝ่ามือเลยนะครับและเงาเขียวปิดเลยคือพ่นอะไรไป นะครับเขาได้หมดเลย นะครับได้หมดไม่ว่าจะเป็นพ่นแมกนีเซียมพ่นสังกะสีหรือธาตุรวมอะไรก็ตามอ่ะ แทงยอดออกมานี่ม้วนเลยใส่ปุ๋ย25-77ไปนี่ใบนี่ม้วนเลยเนี่ยดูใบใหม่ที่ได้นี่ เป็นไงครับ ได้สารอาหารที่ผมบอกว่าผมใช้ พร้อมโตพ่นนะครับ แล้วเขาอยู่ในร่ม มันก็แบบนี้แหละฮะใบก็จะสะอาดสะอาดนะครับ ไม่มีเชื้อราไม่มีอะไรเลย มาก่อกวนดูใบ อันนี้ฝั่งตะวันออกนะครับไม่มีเลย ให้ดูใบ สะอาดมากนะครับใบสะอาดมาก นะครับ เนี่ย เห็นเปล่าไม่รู้เนี่ย ดูใบดิครับ อันนี้คือพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับเผื่อพี่ท่านไหนพอทราบว่ามันคือสายพันธุ์อะไรก็บอกนิดนึงแล้วกันนะครับต้นนี้ มา2 ปี นะครับเพาะเม็ดเหมือนกัน เพาะเม็ดเอาเม็ดมาทิ้งไว้นะครับเนี่ยต้นเม็ดนะครับอันนู้นต้นหมอนทองนะครับ <laughs> ต้องเอาหมอนความโตไวของมันต้องเอาหมอนทองมาทาบแทน นะครับผมต่อไว้ตรงนี้เห็นไหมอ่ะ ที่ประเด็นคือ ทุเรียนที่อยู่ในร่มและทุเรียนที่อยู่กลางแดด นะครับที่ผมบอก ความสวยของใบนี่คือคนละเรื่องเลยครับที่นี่จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นการสวนผมเนี่ยอย่างที่พี่ๆทราบกันดีคือทดลองปลูก นะครับ กับคนที่มีงานประจำนี่แหละผมมีงานประจำอยู่นะครับ อีกที่หนึ่ง นะครับแล้วก็พักเนี่ยคือต่างจังหวัดนะครับมาดูแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็ใช้ระบบอัตโนมัติในการรดน้ำนะครับก็ดูแลได้ประมาณนี้แหละเนี่ย ดูใบดิครับใบที่อยู่ในร่มอันนี้คือหมายถึงต้นที่อยู่ในร่มนะครับและโดนแสงลำไรแบบนี้แหละเนี่ย เขาโดนแสงมาไม่ถึง 20% ของต้นนะครับแสงลำไรลอดผ่านใบสักมานะครับลอดผ่านต้นสักมา สวยนะครับโหถ้าผมปลูกได้อย่างนี้เนี่ย คือผมก็ดีใจแหละแต่ส่วนใหญ่นะครับทุเรียนผมมันจะอยู่ รับแดดรับแสงทั้งหมดเนี่ยมองไปเนี่ยเห็นไหมครับ เหลืองอลามเลยนะฮะ <laughs> เหลืองอลามเลยนะครับ ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะมาให้ดู ความพิจารณาดูนะครับเนี่ยคือในร่ม กลางแดดแล้วต้นถัดไปนู่นกลางแดดนั่นคือเหลืองเข้าไปอีกนะครับ เหลืองเข้าไปอีก ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับ แสงแดดที่เหมาะสมก็ มีผลกับทุเรียนเล็กนะครับแต่ถ้าทุเรียนใหญ่ที่เขาโตแล้วรากแข็งแรงแล้วไม่มีผลนะครับยิ่งดีแดดยิ่งแรงยิ่งทำให้ทุเรียนใบเขียวใบเข้มนะครับแต่สำหรับทุเรียนเล็กเนี่ยผมว่า ยังสำคัญนะครับการพรางแสงช่วยนะครับพืชพี่เลี้ยง นะครับ ต้นนั้นมันไม่มีกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงเห็นไหมครับไม่มีนะครับอาจจะมีบ้างแต่มันไม่พอ นะครับด้านตะวันตกมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ มันไปบังด้านอื่นซะมากกว่านะครับก็เลย ก็จะเหลืองๆแบบนั้นนะครับก็ลองดูแล้วกันเผื่อใครจะกำลังจะปลูกทุเรียน นะครับการพรางแสงผมว่ายังสำคัญนะครับกับพื้นที่ที่ ร้อนแล้งความชื้นต่ำนะครับแล้วก็อยู่ใจกลางชุมชนแบบนี้ นะครับผมอยู่ใจกลางชุมชนเลยนะครับมันจะค่อนข้างร้อนและแล้งนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับพิจารณากันนะครับว่าระหว่างทุเรียนที่อยู่กลางแดดและทุเรียนที่อยู่ในร่ม นะครับถึงแม้ว่าจะร่มต้นไม้เนี่ยร่มเป็น 100% เลยเนี่ยอย่างต้นเนี้ย ร่ม 100% ทั้งวันนะครับแต่สวย นะครับกับแดด 100% ก็สวยนะครับ สวยทองเลย เหลืองทองเลยนะครับ หมอนทองแท้ๆเลยแหละ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากคลิปอันนี้ไว้ด้วยแล้วกันพิจารณากันนะครับสำหรับบ้านสวนออมสินก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ